แม่สีเทา แม่สีเทากินอาหารว่าง กินอาหารว่างหลังจากฉีดยาคุมกับสัตวแพทย์ ปศุสัตว์อำเภอไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ มากินข้าว กินอาหารว่างคนเดียว วันนี้หลวงปู่จะพา เอฟ ซี ไปเยี่ยมเยี่ยมกับแม่ๆทั้งหลาย ว่าเป็นยังไงกันบ้าง หลังฉีดยาหลังฉีดยาคุมไปแล้ว มาด้านนี้ แม่จำปี แม่จำปีก็มานอนพักผ่อน ตรงนี้อากาศเย็นดี นอนบนพื้นคอนกรีต อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ เย็นสบายดีค่ะแม่จำปีมีอะไรจะคุยไหมคะ คุยไหม ไม่มี <laughs> ไม่มีคุยเลยคะอ้ายง่วงนอนเลย เลี้ยงลูกเก่งดีนะ เลี้ยงลูกเก่งเนาะ ลูกสี่ตัวก่อน เลี้ยงลูกเก่งจังเลย ครับแม่สีเทาก็ มามานอนด้วย อย่าออกกล้องแล้ววันนี้ นี่อย่าออกหน้ากล้องมาโชว์ด้วยค่ะ นอนอย่างสบาย เดี๋ยวหลวงปู่จะพาไปดูแม่น้ำตาลลายอีกครั้งหนึ่ง มาด้านนี้ มาด้านนี้แม่น้ำตาลลายก็มานอนพักผ่อนอยู่ตรงนี้ แม่น้ำตาลลาย มีอะไรจะคุยไหมคะ <laughs> อายหลับ นอนหลับ ตอนนี้ก็มานอนอยู่วัดละ เป็นเด็กวัดละค่ะ แม่น้ำตาลลายมาเป็นเด็กวัดแล้วค่ะ อยู่วัดนี่นะ อยู่แล้ว อยู่มาหลายวันแล้ว อยู่ในวัดนี่สบาย มีเพื่อนเล่นด้วย มีที่นอนปลอดภัย ฝนตกก็ไม่เปียกนะคะ มีอาหารกินอิ่มสบายเนาะ นี่ก็ฉีดยาคุมแล้ว สี่แม่แล้วกัน เดี๋ยวไปดูอีกแม่หนึ่ง แม่เนื้ออ่อน เดี๋ยวปู่เดี๋ยวปู่เยี่ยมแม่เนื้ออ่อนก่อนนะคะ อ่อนก่อนนะคะ แม่เนื้ออ่อนก็นอนอยู่ตรงนี้ อ่าแม่ละอ่อนนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ฉีดยาคุมเรียบร้อยแล้ว เลี้ยงลูกเก่งเนาะโลกสองชีวิต อยู่รอดปลอดภัย แข็งแรงแล้ว หลวงปู่ได้ หลวงปู่ได้ถ่ายไปให้ เอฟ ซี ได้ดูแล้วเนาะ ครับ ซึ่งนอนกันอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ครับ ก็ขอถ่ายภาพ ศาลา ที่ ได้เปลี่ยนหลังคาไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ สำเร็จไปได้ด้วยดี ได้ร่มเงาอัน ปลอดภัย ทั้งศาลาใหญ่และศาลารับรอง ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมกันบริจาคมา ปรับปรุงหลังคาจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบุญนี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุข มีความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญ ครับตอนนี้เจ้าเหมียวเหมียวเขาก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตร เป็นมิตรที่ดีต่อกัน ครับ เจ้าแม่น้ำตาล แม่น้ำตาลลายเข้ามาอยู่ใหม่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ ก็เราก็ภาคภูมิใจเนาะ ที่ทุกคนทุกชีวิต ไม่ว่าทั้งคนและสัตว์ แมวหรือ สัตว์อื่นๆ ถ้าเขามีความรักความสามัคคีกัน อยู่ที่ไหนก็มีความสุข เพราะว่าทุกคนเกิดมาอยู่บนโลกนี้ ร่วมกัน โลกใบนี้ก็มี ไว้ให้กับทุกคนให้ทุกไว้ให้กับทุกชีวิต ได้อยู่ร่วมกันครับ ไม่มี เป็นของใครคนใดคนหนึ่งครับ แบ่งปันกันเอื้อเฟื้อกันไปอยู่กันไปร่วมกันไปครับ เมื่อถึงคราวที่ต้องจากกันก็ต้องจากกันไป เป็นธรรมดา แห่งสัจธรรม ถ้าเราไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา มีแต่เกิดแต่ความทุกข์ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกัน หวาดระแวงซึ่งกันและกัน ก็มีแต่ความทุกข์ อยู่ไหนก็ไม่สุข ฉะนั้นถ้าเราอยู่ร่วมกัน ด้วยความรักด้วยความสามัคคี ทุกชีวิตทุกชีวีก็มีความสุข สุดท้ายคลิปนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนา ทุกคนทุกท่านทุก ประการด้วยเทอญ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วติดตามคลิปใหม่ต่อไปในโอกาสข้างหน้าขออนุโมทนาสาธุ อยู่รอดปลอดภัยแล้วเนาะ อยู่รอดปลอดภัยเนาะ แม่น้ำตาลลาย น้ำตาลลายอยู่รอดปลอดภัยแล้วเนาะ เพื่อนๆเขาก็รัก เพื่อนๆรักทุกคนแหละเนาะ อยู่ด้วยกันเนี่ย อยู่ด้วยกันยังมีความสุขครับนี่ทุกเพื่อนก็มาทักทายด้วยเนี่ยเพื่อนก็มาทักทายด้วยเนาะมีความสุขด้วยกันค่ะ แม่น้ำตาลลายไม่มีปัญหาอะไรละเนาะ อยู่กับหลวงปู่หลวงปู่จับได้เล่นได้แล้วครับ มีความสุขสบายดีค่ะ สุขสบายดีเนาะ ใครเนี่ยแม่สีน้ำอู้แม่สีน้ำนอนยาวเลย ด้านล่างนี่เนาะ ด้านล่างนี้ แม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายก็ท้องใหญ่แรงเลย ท้องใหญ่เมื่อไรจะคลอดไปรู้เนี่ย ใกล้แล้วมั้งเนาะ ด้านนี้เนาะ ด้านนี้ ท่างามอีกแล้วท่างามจังเลย เจ้าสีหนุ่ม เจ้าสีหนุ่มนอนท่านี้ สุดเท่เลยครับ